ครับสำหรับ น้องน้ำฝนนะครับที่เป็นนักศึกษาฝึกงานทางช่องสยามสปอร์ตนิวนี้ก็เป็นเด็กที่ เรียบร้อยตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็ภูมิใจในน้องคนนี้ที่มีความสามารถเหมือนครีเอทีฟคนหนึ่งที่ ผลิตรายการ บางรายการที่เราได้มอบหมายให้ก็ถือว่าเขาก็ได้ทำตรงนี้แล้วก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ก็เกินความคาดหมายการที่เป็นนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่งนะครับ ก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากรุ่นพี่ๆนะครับ ก็ทำงานดีตรงต่อเวลานะครับ
เป็นคนตั้งใจทำงาน มีความกระตือรือร้น มีความรับผิดชอบสูง เวลาให้ทำอะไรเขาก็จะ กระตือรือร้นทำแล้วก็ทำสำเร็จ นิสัยส่วนตัวก็เป็นเด็กน่ารัก แล้วก็ กวนพี่ๆนิดหน่อย แต่น้องฝนไม่สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขยันก็พอ
ก็สำหรับน้องฝนก็ ตอนแรกที่ให้น้องมาฝึกมวยกับบาสก็ ตอนแรกคิดว่าน้องจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอ ให้ลองทำเข้าจริงๆก็โอเคใช้ได้แล้วก็มีความขยันดี <laughs> กระตือรือร้นดีชอบที่จะแบบพบปะนักมวยสนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ ขอให้น้องตั้งใจอย่างนี้ต่อไปนะแล้วก็ประสบความสำเร็จเยอะๆขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย